ดวงชะตาสี่เดือนหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวลัคนาราศีมีนจะมีจังหวะดีในดวงชะตาเนื่องจากดาวพระอังคารยังโคจรได้ตำแหน่งมหาจักรเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินและดาวพระอังคารจะโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในช่วงสี่เดือนสุดท้ายนี้ จะเกิดจังหวะ ที่จะมีโอกาสรวบรวมเงินก้อนได้จะเกิดจังหวะและโอกาสที่จะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับเรื่องทรัพย์สินเงินทองของมีค่า นับตั้งแต่เดือน กันยายนไปนะฮะดาวพระอังคารนะฮะยังโคจรได้ตำแหน่งมหาจักรไปจนถึงวันที่ สาม ตุลาคมนะฮะก่อนจะโคจรยกเข้าสู่จุดมรณะฉะนั้นในช่วงกันยาเข้าหาตุลาคมนะฮะเป็นช่วงที่จะมีโอกาสรวบรวมเงินก้อนได้การเงินการทองคุณจะจัดการมันได้ดีมีโอกาสมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับเงินคุณ นะฮะแล้วก็หลังวันที่ สาม ตุลาคมไปจนถึงประมาณวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ดาวอังคารยังโคจรอยู่ในมุมมรณะเป็นแปดต่อดวงชะตาในช่วงนี้ก็ต้องระวังรายจ่ายต่างๆจะค่อนข้างเยอะนะฮะมีสิ่งมาริดรอนทรัพย์บั่นทอนเงินนะฮะเพราะท่านจะมีรายจ่ายเสียเงินไปกับอสังหาริมทรัพย์เสียเงินไปกับการประกัน นะฮะประกันคนประกันรถประกันบ้านหรือเกี่ยวข้องกับสุขภาพของตัวเราคนในครอบครัวก็เป็นไปได้ บางท่านได้เสียเงินไปกับ สถานที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพนะฮะก็เกิดขึ้นได้นะฮะท่านใดที่รอเงินมรดกนะฮะก็มีโอกาสที่จะได้มาแต่ว่า ด้วยดาวการเงินไปสถิตภพมรณะเนี่ยนะฮะก็ต้องระวังรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะฮะในช่วงนี้ ท่านใดหากินจากต่างประเทศ นะหรือธุรกิจเกี่ยวข้องกับความเป็นความตายความเชื่อต่างๆหรือนำเข้าส่งออกอย่างนี้ดีนะฮะ นะครับหลังวันที่ ประมาณวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนไปจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมเอาง่ายๆคือตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนไปจนถึงปลายเดือนธันวาคมนี้ จะมีโอกาสหยิบจับเงินก้อนโตเนื่องจากดาวพระอังคารจะโคจรเข้าในเรือนของตนได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะฮะมีโอกาสรวบรวมเงินได้มากขึ้นนะฮะการเงินคุณจะเข้าที่เข้าทางท่านใดที่รอเงินจากผู้ใหญ่รอเงินจากสถาบันทางการเงินรอเงินจากอสังหาริมทรัพย์รอเงิน ต่างๆนะฮะก็จะได้มานะฮะรอเงินตกเบิกนะฮะรอเงินก้อนใดๆก็จะได้มาเพราะว่าดาวอังคารโคจรแข็งแกร่งในจุดสุภะ ยิ่งท่านใดทำงาน เกี่ยวข้องกับการสอนการศาสนาการศึกษาการต่างประเทศแบบนี้นะมีโอกาสที่ดีทางการเงิน เหมาะเหมาะทำกิจกรรมเกี่ยวพันกับต่างประเทศนะท่านใดที่ทำอะไรต่างๆเกี่ยวกับต่างประเทศจะดีมากด้วยชาวลัคนาราศีมีนแล้วก็ราหูก็ทับดวงชะตาตั้งแต่ปลายเดือนตุลามาแล้ว แต่ต้องบอกว่าในช่วงอังคารเนี่ยเข้ามาจุดนี้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนเนี่ยเข้าสู่จุดสุภะและเล็งไปที่ดาวมฤตยูนะฮะ รายจ่ายจะค่อนข้างเยอะนะฮะ นะบางท่านที่หาเงินจากโซเชียลออนไลน์ต่างๆนะฮะจะหาเงินได้มากเป็นพิเศษท่านใดที่รอเงินเก่าต่างๆก็จะได้มานะฮะมีเงินแบบคาดไม่ถึงมีเงินกระทันหันเข้ามาสู่ชะตา นะฮะก็จะเกิดขึ้นกับดวงชะตาแน่นอนนะฮะด้วยความหมายดาวมฤตยูคือดาวแบบคาดไม่ถึงเล็งกับดาวการเงินในช่วงหลังวันที่สิบห้าพฤศจิกายนไปแล้วดาวการเงินโคจรแข็งแกร่งมีแรงมีกำลังเงินเกินคาดคิดเงินแบบ กระทันหันเข้ามาสู่ชะตา นะต้องบอกว่าสี่เดือนหลังนี้ลัคนาราศีมีนจะมีมุมที่จะรวบรวมเงินก้อนใหญ่ได้แน่นอนนะฮะ มาเจาะกันที่ดาวการงานดาวการงานนะฮะสำหรับท่านใดที่เป็นนักลงทุนมีมุมที่ดี นะฮะมีมุมที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับการลงทุนเพิ่มมีมุมที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับผลประโยชน์จากการลงทุนท่านใดที่เป็นทำธุรกิจส่วนตัวนะฮะ นะก็มีโอกาสที่กิจการงานมีโอกาสมีการขยับขยายตัวนะฮะหรือมี product เพิ่มมีงานเพิ่มขึ้นนะก็เป็นไปได้ ท่านใดที่ ไม่มีธุรกิจส่วนตัวทำงานประจำนะฮะ ในมุมของดวงดาวเนี่ยในช่วงสี่เดือนหลังเนี่ยนะฮะมันมีช่วงที่ดาวพระอาทิตย์เนี่ยเล็งกับดาวพฤหัสบดี ไม่ว่าจะคุณจะทำงานประจำหรืองานส่วนตัวเนี่ยนะฮะในช่วงสี่เดือนหลังเนี่ยมีโอกาสเกิดโชคเรื่องงานนะ นะแน่นอนนะฮะจังหวะแรกก็คือกันยาโชคเรื่องงานหมายถึงค้าขายจะคล่องขึ้นการงานคุณได้รับการยอมรับได้รับการมีความน่าเชื่อถือนะฮะ นะจะเกิดขึ้นกับดวงชะตา ช่วงประมาณวันที่สิบแปดตุลาไปจนถึงประมาณวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกาช่วงนี้ดาวอาทิตย์เล็งไปที่ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวงานของคุณ นะอันหนึ่งครูถูกต้องพระสุริเยศและวิปเวทเล็งครูดูงามสมพระจันทร์ต้องราหูคู่นิยมเป็นอุดมโชคใหญ่เกี่ยวกับงานนะฮะก็จะมีโชคเรื่องงานนะฮะ นะเกิดสิ่งที่ดีเกี่ยวกับงานของคุณนะฮะชาวลัคนาราศี มีนนะฮะ แล้วก็การเดินทางกระทันหันเนี่ยมันเกิดขึ้นกับคุณได้นะฮะแล้วก็ในดวงดาวเนี่ย มันจะมีโอกาสนะฮะคือจะต้องระวังการถูกโกงนะฮะการถูกโกงจะเกิดขึ้นกับดวงชะตานะฮะ การถูกโกงนะฮะ หรือการจะมีคดีความจะเกิดขึ้นกับดวงชะตานะฮะ นะก็เกิดขึ้นได้นะฮะชาวลัคนาราศีมีนนะฮะ เพราะว่าดาวราหูจะมากดทับชะตาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดตุลาคมไปสิบแปดเดือนเลยยกเข้าทับดวงชะตาระวังถูกโกงถูกหลอกลวงถูกต้มตุ๋นนะฮะ นะก็จะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณนะฮะก็เกิดขึ้นได้นะฮะลักษณะของดวงดาวมาลักษณะนั้นท่านใดที่โสดเนี่ยคือในช่วงราหูยกเนี่ยตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดตุลาไปเนี่ยสิบแปดเดือนเนี่ย ให้ระวังนะฮะ ก็คือว่าบางคนเกิดเรื่องเช้าโชว์มีลักซ้อนซ่อนเงื่อนนะฮะมีมือที่สามนะฮะเกิดขึ้นกับชีวิตนะบางท่านที่มีหุ้นส่วนคู่ค้าคู่ขายคู่สัญญาระวังถูกเอาเปรียบถูกหลอกลวงทุกประเภทนะ ก็ต้องรอบคอบในการดำเนินงานในการทำสิ่งต่างๆนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะฮะในช่วง วันที่สิบห้าตุลาไปนะฮะสิบห้าตุลาไป ไปจนถึงประมาณวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนี่ย บางท่านจะมีการซ่อมบ้านซ่อมรถครั้งใหญ่หรือมีการโอนหลักทรัพย์จำนองหลักทรัพย์หรือมีญาติพี่น้องเจ็บป่วยนะฮะหรือได้พบญาติต่างจังหวัด นะฮะแล้วก็ ในดวงดาวเนี่ย มันจะมีช่วงประมาณ เดือนกันยายนเนี่ยนะฮะวันที่ยี่สิบแปดกันยายนไปจนถึงประมาณวันที่สิบห้าตุลาคมดาวพุธจะเดินเป็นมหาอุดด้วย บางท่านที่โสดจะพบรักจะเจอความรักนะฮะหรือมันจะแปลว่าคุณเนี่ย นะไปจนถึงวันที่สิบห้าตุลานะ จะมีโชคจากต่างเพศ ได้งานได้เงินได้ผลประโยชน์ได้การช่วยเหลือจากต่างเพศหรือมันจะแปลว่า ช่วงนี้เนี่ยบางท่านได้หุ้นส่วนนะบางท่านเนี่ยจะมีโชคดีเกี่ยวข้องกับบ้านเกี่ยวข้องกับรถเกี่ยวข้องกับยวดยานพาหนะการติดต่องานการเดินเอกสารต่างๆก็เป็นไปได้ นะฮะในดวงดาวเนี่ยนะฮะ นะก็ชาวลัคนาราศีมีนนะฮะ สำหรับท่านใดนะฮะที่อยากจะมีเครื่องรางเสริมดวงชะตานะเครื่องรางมีหลายสายหลายศาสตร์หลายศิลป์นะฮะผมก็มีหลายสายหลายศาสตร์หลายศิลป์เช่นกันนะฮะ นะแต่ว่าเครื่องรางที่ผมจะแนะนำในวันนี้ก็เป็นเครื่องรางที่ อ่าเป็นเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะฮะที่เกี่ยวโยงกับศาสนาก็แล้วกันนะฮะ นะผมจะบูชาเครื่องรางเนี่ยนะฮะก็จะต้องมีที่มาที่ไปอะไรแบบนี้นะฮะอันนี้ผมจะเอามาแนะนำนะ อันนี้ในมือผมเนี่ยคือตะกรุดนกคุ้มแปดทิศนะฮะเป็นตะกรุดโบราณนะเป็นตะกรุดที่เกี่ยวโยงกับ อ่าเป็นลักษณะของชาติหนึ่งที่พระพุทธองค์เนี่ยนะฮะทรงบำเพ็ญนะฮะ อ่าเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ยในร่างของลูกนกคุ้มนะฮะ อันนี้เป็นตะกรุดเนี่ยที่ใช้เสริมลักษณะของเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจกันแล้วกันนะฮะ เป็นลักษณะของอ่าก็จะกันภัยทั้งแปดทิศนะฮะแล้วก็บ้านจะไฟไม่ไหม้ศัตรูจะหยุดเป็นศัตรูศัตรูจะแพ้ภัยหรือศัตรูจะห่างเหินออกไปนะฮะพุทธคุณเนี่ยแรงก็คือบางท่านที่มีหนี้มีบ้านมีรถ แล้วยังไม่ได้แบบ จ่ายหมดผ่อนหมดอะไรแบบเนี้ยนะฮะมีหนี้สินเนี่ยก็เหมาะบูชาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะ นะครับนะก็คือมันมีที่มาที่ไปก็คือว่ามีครั้งหนึ่งเนี่ยพระพุทธองค์เนี่ยนะฮะเกิดเป็นลูกนกคุ้มนะฮะ ซึ่ง พ่อแม่เนี่ยบินหนีนะฮะอันนี้เป็นมีตำนานในชาดกนะฮะพ่อแม่บินหนีนะฮะแล้วก็ พระพุทธองค์จึงแบบ บินหนีไม่ได้นะนะฮะเพราะว่าปีกก็ยังไม่ขึ้นนะขาก็ยังไม่แข็งแรงจึงตั้งสัจจะอธิษฐานเพราะว่ามีไฟป่าเนี่ยมาล้อมรอบกำลังจะเผารังนะฮะด้วยแรงสัจจะอธิษฐานบารมีบุญนะฮะ ทำให้ไฟป่ามอดดับนะฮะนี่เป็นตำนานนะนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ฉะนั้นแล้วผู้ใดบูชานกคุ้มเนี่ยนกคุ้มแต่ละตัวจะมีอักขระเขียนคำว่านะนะมาจาก นะโมพุทธายะนะซึ่งมาจากพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์นะฮะที่จะมาลงมา ตรัสรู้ในภัทรกัปนี้นะฮะนะสำหรับแล้วท่านใดบูชาเนี่ย ตะกรุดนกคุ้มเนี่ยเป็นตัวแทนแรงสัจจะอธิษฐานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะนะก็จะกันภัยทั้งแปดทิศนะฮะก็เหมือนกับลูกนกที่ ไม่ทำให้รังเนี่ยโดนเผานะฮะ นะก็เปรียบกับดูเหมือนเราถ้าเราบูชาก็จะลูกนกเนี่ยนะฮะไม่ให้เผาไฟเผารังนะฮะตัวเราเนี่ยนะฮะก็จะสามารถรักษาสินทรัพย์นะฮะทรัพย์สินที่เรามีก็จะรักษาคงอยู่ เพราะบ้านรถหลักทรัพย์ที่เราผ่อนธนาคารอยู่ก็จะเป็นของเราอะไรแบบนี้นะแล้วก็กันไฟทั้งแปดทิศนะฮะกันศัตรูทั้งแปดทิศไฟก็เหมือนศัตรูนะฮะนะก็ท่านใดอยากจะได้นะนะฮะลิงก์ไลน์แอดด้านล่างลิงก์ในช่อง TikTok ตะกรุดนกคุ้มแปดทิศนะฮะเป็นรูปหล่อนกคุ้มแล้วมีอักขระโบราณเขียนอยู่ตามตำราโบราณตามหลักเทวศาสตร์นะพิธีกรรมเนี่ย นะตามหลักพุทธศาสตร์เทวศาสตร์นะฮะและโหราศาสตร์ฮะนะสามศาสตร์ฮะก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะฮะอันนี้ก็ผมก็บูชามาเช่นกันนะฮะก็เอาไปเป็นที่พึ่งนะเป็นเครื่องรางนะฮะนะท่านใดอยากได้นะฮะสอบถามแอดมินเข้าไปนะฮะวันนี้สวัสดีครับ